สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ พามาชมการแก้ไขนะงานสถาปัตยกรรม นะครับ ก็คือผนังตรงเนี้ยนะครับ ก็เกิดจากการแก้ไขนะทำให้ตรงนี้เนี่ย เป็นเหมือนกับหลบลงไป ตรงนี้ก็โผล่เข้ามา ยี่สิบ ตรงนี้โผล่เข้ามา ยี่สิบ นะเป็นแผงนะครับซึ่งจะใช้ทำอะไรได้บ้างนะ ก็อาจจะเป็นหัวเตียงเข้าไป หรือว่าเป็นที่วางทีวี อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วแต่นะ จะเลือกแบบไหนนะก็จะเหมือนเป็นผนังตกแต่งไปในตัวเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็ก่อนจะพูดถึงตรงนี้จะพาไปดูที่มาที่มาที่ไปว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับระหว่างนี้ก็จะขอแนะนำช่องของเรานะครับว่าช่องของเราก็เป็นช่องที่เสนอคอนเทนต์นะเกี่ยวกับการสร้างบ้าน ตกแต่งบ้านนะครับ แล้วก็การ รีโนเวทบ้านนะครับ ต่อเติมบ้านนะครับ เป็นแบบ real content นะครับเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลย ถ่ายมาแบบนั้นเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่มาที่ไปก่อนนะครับ ว่าทำไมต้องทำแบบนั้นนะครับ ก็จะดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็คือแต่เดิมเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ย ผนังเนี่ยก็จะยาวไปถึงนู่นเลยชนขอบนี่ นี่นะครับชนขอบตรงนู้นนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่เห็นขอบหน้าต่างนะครับก็จะเป็นเหมือนหน้าต่างโดนปิดไปเลย นะก็จะดูประหลาดประหลาดนิดนึง นะก็คิดว่าไม่เหมาะสมนะก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวเราต้องต้องแก้นะมีมีการแก้หลายวิธีนะครับ อันนี้คือการออกแบบเนี่ยเขาออกแบบมาอย่างนั้นนะแล้วก็เวลาเป็นภาพสองมิติ แล้วก็ยังไม่ได้ทำเนี่ยนะครับ ก็จะมองไม่เห็น ความแตกต่างความผิดปกติตรงนี้นะพอทำออกมาแล้วก็จะเริ่มเห็นนะครับ ก็เลยเห็นว่ามันผิดปกติ นี่ก็เลยตัดตรงนี้ครับลงไป หกสิบเซน เนี่ยนะครับเท่ากับอิฐมวลเบาหนึ่งก้อนเนี่ยหกสิบเซน ครับตัดแค่แนวนี้นะขึ้นไปถึงนู้นเลย อันนี้อยู่ คงเดิม อันนี้อยู่คงเดิมนะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ ตรงนี้เข้าไป ยี่สิบเซนนะก็จะใช้เป็นช่องที่เป็นชั้นเก็บของหรือจะมา built-in อะไรเป็นชั้นกระจกชั้นอะไรก็แล้วแต่นะใช้ได้หมดเลย นะครับแต่ว่าพอไปปูดฝั่งนู้นเนี่ยมันจะต้องมีระยะที่จะเป็นยึดนะเป็นเสาเอ็น อีกสิบเซนทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยมันเจ็ดสิบเซน ด้านนู้นนะครับลึกไปนะปูดไปยี่สิบเซนแต่ว่า ฝั่งนู้นจะกว้างเจ็ดสิบฝั่งนี้หกสิบนะครับอ่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับเราก็จะมองเห็นกรอบ มองเห็นกรอบแล้ว กรอบกระจกกรอบหน้าต่างแล้วนะครับเนี่ยอ่าก็แก้ไปอย่างนั้นนะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเมื่อสักครู่ที่พาไปดูนะครับ มันก็จะต้องเอ่อทำให้สอดคล้องกันนะมันจะสวยงามดีนะครับก็คือมองจากฝั่งนู้นนะก็จะปูดไปยี่สิบฝั่งนู้นอันนี้อยู่เหมือนเดิมแต่ฝั่งนู้นจะก่อขึ้นมาอีกนะเจ็ดสิบนะครับฝั่งนู้นก็เจ็ดสิบเหมือนก่อนหน้านี้ที่ให้ดูนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังมีจุดที่ จะต้องแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ คือตรงนี้ระดับมันจะ drop ลงมาห้าเซนเนาะแล้วก็นี่เป็นที่อาบน้ำทีนี้ก็เดี๋ยวเจ้าของบ้านก็จะให้มันเท่ากันเลยนะก็ตรงนี้ก็จะได้เทปูนออกมานะครับแล้วก็ drop ตรงนี้แค่ห้าเซน แต่ว่าก็จะมีประเด็นปัญหาที่ผม สังเกตพบอีกทีเดี๋ยวต้องปรึกษาเจ้าของบ้านว่าชอบแบบไหนเนาะ คือตรงนี้เนี่ยเป็นหลังโถส้วมเนี่ยนะครับ มัน double wall มานะสามสิบเลยปกติจะยี่สิบแต่ตรงนี้สามสิบ นะมันก็จะมาชนตรงนั้น นะครับซึ่งก็จะไม่เห็นขอบเหมือนเดิมนะแต่มันจะขึ้นมาแค่ประมาณแปดสิบห้าเซนนะข้างบนก็จะเห็นขอบนะเห็นขอบเหมือนเดิมไม่เป็นไร ข้างบนก็จะมีกรอบนะเห็นเป็นกรอบเหมือนเดิมไม่เป็นไร แค่ข้างล่างเนี่ยมันไม่เห็น นะครับขึ้นมาประมาณแปดสิบเซนนะครับทีนี้ก็ไอเดียก็อาจจะแบบว่าเอายังไงดีนะให้เขาก่อตรงนี้ยุบเข้าไปสักห้าเซนไหมห้าเซนหรือสิบเซนห้าเซน ก็ได้นะจะได้เห็นกรอบหรือไม่ต้องการนะก็จะเป็นแบบนี้ นะตามแบบที่ออกมานะครับเดี๋ยวนี้ จะปรึกษาเจ้าของบ้านนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทบทวนการออกแบบนะเพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็ดูสวยงามนะครับ เเวลาเราเห็นแบบนี้แล้วมันก็จะเห็นว่ามันจะไม่สวยงาม นะหรือว่า ผิดปกติเนี่ยก็ได้ได้แจ้งแล้วก็หารือกับเจ้าของบ้านเพื่อแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าทีนี้ตรงนี้ก็น่าจะจบจบส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ไม่ได้แก้ไขอะไรนะเป็นปกติแค่ตรงนั้นยุบเข้าไปหกสิบเซน นะครับยุบหกสิบเซนแต่ลึกเข้าไปยี่สิบเซนนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามมันจะกลายเป็นแบบนี้ อีกด้านหนึ่งนะครับอ่าอันที่มันยุบมานะ ยุบออกมานะครับก็เป็นแผงเนี่ยนะครับก็ออกมายี่สิบนะตรงนั้นนะ ก็ก็เกินยี่สิบนั่นแหละนะครับ แต่ว่าตรงระยะนี้มันก็จะได้ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบห้า พอดี นะซึ่งก็จะสอดคล้องและสมดุลกับฝั่งนี้ มองมาก็จะสวยงามแล้วก็ได้ห้องที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าแนวเดิมมันอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างเล็กนะครับห้องนี้ อ่านี้ส่วนที่เพิ่มมาก็คือส่วนนี้นะครับก็จะทำให้มันเป็นแผง เป็นแผงที่เป็นผนังตกแต่งไปนะครับก็เลย ไอเดียก็คือก่อนี้ออกมานะให้เสมอกับตรงนี้ นะให้เป็นแนวเดียวกันนะครับก็จะเป็นบอร์ดนะเป็นเป็นแผ่นบอร์ดนะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบตรงนี้ก็ยุบเท่าไหร่ก็ช่างมันนะเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับก็จะเป็นผนังตกแต่งไปนะครับหรือว่าจะ built in ตู้เสื้อผ้าหรือว่าเป็นที่วางทีวีหรือเป็นผนังตกแต่งนะอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเอาหัวเตียงเนี่ยเข้าไปใส่ตรงนี้นะใส่ตรงนี้นะก็ได้นะครับอันนี้ได้หมดหรือหัวเตียงอยู่ฝั่งนี้ หัวเตียงอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่นะครับอ่าแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นที่วางทีวีหรือว่าเป็นภาพประดับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้หมดนะครับก็ทำให้ไม่ต้อง รื้อตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็จะได้ความสวยงามแต่ว่าก็จะมีประเด็นที่ ตามมาอีกนะครับตามมาอีกก็คือว่า ตรงนี้แต่เดิมเนี่ยประตูมันเป็นประตูสไลด์นะครับ สไลด์แบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็จะสไลด์ไม่ได้ละนะมันจะติดตรงนี้นะครับ มันจะติดตรงนี้ ที่เราทำยื่นมาเนี่ยนะครับ ติดตรงนี้นะ ก็คงจะต้อง หารือกับเจ้าของบ้านอีกทีว่ายังไงดี ก็คงต้องเป็นประตูสวิง เนาะประตูสวิง ครับ หรือ แบบไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ซึ่งมันก็พอแก้ไขอันนี้ปุ๊บมันก็ไปกระทบตรงนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ก็คง จบการติดตามการทบทวนการออกแบบ แล้วก็แก้ไขงานสถาปัตยกรรมในส่วนที่ยังไม่เหมาะสมนะกับการใช้งานแล้วก็กับความสวยงาม เนาะ เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปถัดไปจะพาไปดูจุดอื่นๆต่อไปนะครับ โอเค พบกันในคลิปถัดไปครับ คลิปนี้จบเท่านี้ก่อนครับ